ตอนนี้
ไม่มันคือนะ
ไม่ครบกฎจราจรเลย
เรา
เออ
ตายคู่มัน
เกือบเลย ไม่รู้กินเนื้อไหมหรือเปล่า วันนี้เรา
แกพักดีครับ
ฮะ เออ
ดูดิ
ตัวเมืองสุรินทร์ครับ
เฮ้ยไป
เราจะไปสุรินทร์ภักดีต่อครับ ใช่
พักดีว่ะ
สงสัยจะพาไปสุรินทร์ภักดี
ไปเลี้ยวซ้ายไปทาง
ตรง
เดี๋ยวเราไป
เอาลายอะไรวะเนี่ย
เอาไปแต่งเอา
เอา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  สถานี ขนส่ง เลี้ยวซ้าย โอ้โหเท่เลย รถอะไรครับ ดูครับรถครับเท่จริงๆครับ กลางกันหน้าครับ